MotoGP สนามสุดท้ายมาตินและบีญาเลศ คัมแบ็คสวัสดีครับพบกับเรื่องราวข่าวสารในวงการมอเตอร์สปอร์ตนะครับในศึก MotoGP สนามสุดท้ายที่บาเลนเซียครับหลังจากที่ซีซั่นนี้เนี่ยเรียกว่าได้แชมป์ terminate ไปที่เรียบร้อยก็คือมาร์คมาเกสนะครับแล้วก็รองแชมป์เนี่ยเป็นอเล็กมาเกสน้องชายจาก BK8 เกซินี่แล้วก็ต้องบอกว่าดูคาติเลโนโวทีมเนี่ยก็ยังยอดเยี่ยมครับคว้าแชมป์ในประเภททีมผู้สร้างไปได้หลังจากที่ผลงานของนักบิดดูคาติเนี่ยหลายๆทีมก็ผลงานดีเลยนะครับแต่ว่าสนามสุดท้ายครับมันก็พอจะมีเรียกว่าเรื่องให้ได้ลุ้นให้ได้คิดถึงกันบ้างก็คือมาร์ค ดิบีญาเลศครับนักบิดชาวสเปนเนี่ยก็จะกลับมาคัมแบ็กหลังจากที่มีอาการบาดเจ็บพักเบรกไปรวมถึงขวัญใจอีกหนึ่งคนก็คือเจ้าคอเก้มาตินครับที่ต้องบอกว่าปีนี้ผลงานไม่ดีเลยเพราะว่าเจ็บบ่อยแล้วก็ร่างกายไม่สมบูรณ์ครับก็จะคัมแบ็กปิดท้ายซีซั่นนี้ที่บาเลนเซียด้วยนะฮะก่อนที่จะไปลุยกันต่อในซีซั่นหน้าครับซึ่งก็อย่างที่ทุกคนทราบกันครับว่าซีซั่นหน้าครับจะยังเป็นสนามบุรีรัมย์หรือว่าไทยแลนด์กลางปีที่เป็นสนามแรกอยู่ก็จะได้ทั้ง pre-season test แล้วก็จัดการแข่งขันในสนามแรกเลยเมื่อวานก็มีงานแถลงข่าวแล้วก็มีการขายบัตรหมดไปที่เรียบร้อยโซเอาเรียบร้อยนะครับถือว่ากระแสดีมากๆเลยนะครับในฝั่ง grandstand เนี่ย3นาที21วินาทีขายบัตรหมดแล้วใครที่อยากจะไปดูนักบิดระดับโลกก็เดี๋ยวต้องรอดูนะครับว่าใครจะมีการปล่อยบัตร resale หรือว่าบัตรมือ2หรือไม่ก็เดี๋ยวรอดูกันสำหรับแฟนๆมอเตอร์สปอร์ตนะครับแต่ว่าสนามบาเลนเซียครับแม้ว่าจะไม่ได้ลุ้นอะไรแล้วเนี่ยก็น่าจะดูเอาสนุกแล้วก็ส่วนเรื่องแชมป์เรื่องผลงานเนี่ยมันก็ไม่ได้มีลุ้นอะไรแล้วเพราะว่าแต้มมันขาดกันไปหมดแล้วก็ถือว่าเป็นปีทองของมาร์คมาเกสเดี๋ยวรอดูปีหน้าว่ามาร์คมาเกสจะยังร่างทองต่อเนื่องหรือไม่ teammate อย่างบัญญาย่าจะคัมแบ็กได้หรือเปล่าหรือเป็นคอเก้มาตินที่มาทวงบัลลังก์คืนหรือจะเป็นน้องชายอย่างอเล็กมาเกสที่มาลุ้นกับพี่ชายก็เดี๋ยวรอติดตามกันได้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับทุกช่องทางของช่องของเราด้วยนะครับถ้าชอบคลิปข่าววงการมอเตอร์สปอร์ตครับก็อย่าลืมครับลิงก์ที่หน้า bio ได้เลยครับ